อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม้ มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จะต้องหัดอยู่คนเดียวให้ได้ เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ก็ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนแทบจะทุกลมหายใจ แต่ทว่าสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรานั้น ก็คือไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป หรือคำว่าตลอดกาลนั้นมันก็ไม่มีอยู่จริงครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จึงขอมานำเสนอวิธีการและแนวคิดที่จะเตรียมพร้อมรับมือ หากว่าในวันหนึ่งด้วยความไม่แน่นอนนี้ เราก็อาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวลำพัง ก็ลองมาพิจารณากันจากทั้ง 6 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจว่า ยิ่งถ้าเรากำไว้แน่นเท่าใด ก็จะยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น มันก็เหมือนกับการกำทรายไว้ในมือนั่นแหละครับ ถ้าเราได้กำไว้แน่นทรายมันก็จะล่วงออกจากมือเรามากเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่เราควรถนอมก็ขอให้จงรู้จักถนอม กับคนที่เขารักเรา คนที่เขาปรารถนาหวังดีกับเรา ก็เพราะถ้าเมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องสูญเสียไปนั้น สิ่งนั้นคนคนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่ทำให้เราเจ็บปวด และก็อาจจะเป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดก็เป็นได้ครับ ก็เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกสิ้นหวัง ก็หากอยากจะร้องไห้ ก็ขอให้ร้องมันออกมาเถอะครับ และเมื่อได้ร้องมันจนหนำใจจนพอใจแล้ว ก็จะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดอีกครั้งให้ได้ครับ ข้อที่2ไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกเวลาทุกนาที ก็จะได้เอาวิธีการเก่าๆมาแก้ไขปัญหาของคนสองคนที่รักกัน ก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัว ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ก็อย่าเอาแต่พร่ำเพรื่ออย่าเอาแต่เรียกร้อง ก็เพราะว่าสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คนสองคนห่างไกลกันมากกว่าเดิม ความโชคร้ายอย่างหนึ่งของมนุษย์เราโดยมาก ก็ถือกำเนิดขึ้นจากการไม่ชอบที่จะอยู่เพียงลำพังนี่แหละครับ ข้อที่3หนทางแห่งชีวิตนั้นยาวไกล ก็ขอให้เราจงได้เรียนรู้ที่จะเดินเพียงลำพังบ้าง ก็เผื่อว่าในวันหนึ่งที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ ก็เพราะว่าทุกคนนั้น ก็ต่างมีเส้นทางชีวิตที่จะต้องเดินเหมือนกัน ก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะเคียงคู่อยู่กับเราไปจนถึงปลายทางได้จริงๆ ฉะนั้นก็อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง หรือเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง กลายเป็นทั้งหมดของชีวิตเราครับ ข้อที่ 4 อย่าได้เลือกคบคนที่รูปร่างหน้าตา ก็เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมคนอื่นจากความสามารถของเขาจริงๆครับ และถ้าหากว่าตัวของเรานั้นก็คิดว่าตนเองสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ก็ขอจะได้น้อยเนื้อต่ำใจไปครับ ก็เพราะว่าแท้จริงแล้ว ทั้งเราและคนอื่น ก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปครับ ข้อที่ 5 พ่อแม่บุพการีผู้ที่มีคุณเลี้ยงดูเรามา ท่านก็คือคนที่รักและปรารถนาดีกับเรามากที่สุด ก็ขออย่าได้เพิ่งคิดถึงท่าน เฉพาะตอนที่เราไม่มีเงิน อย่าได้คิดว่าในสายตาของพ่อแม่นั้น เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วถ้าเราจะคิดเช่นนั้น ก็ถือว่าถูกต้องในมุมของพ่อแม่ แต่ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในมุมที่มันกลับกัน ก็ลองมาคิดดูครับว่าเราก็ไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือ ที่มีลูกไม่รู้จักโตสักที ข้อที่ 6 ความซาบซึ้งทดแทนความผูกพันไม่ได้ และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าคนแปลกหน้า เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะหัดยิ้มให้กับเขาเสียบ้าง ถึงแม้ว่าในใจนั้นจะร่ำไห้สะอื้นสักเพียงใดก็ตาม ก็เพราะว่าธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนคนเราโดยมากนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือจะน้อย เราก็จึงไม่ควรที่จะไปคาดหวังว่าจะต้องมีใครที่จะดีต่อเราโดยปราศจากเงื่อนไข ก็หากว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีค่าเพียงพอให้เราถนอม เราก็ต้องฝึกที่จะปล่อย ฝึกที่จะวาง ฝึกที่จะทิ้ง และฝึกที่จะยืนหยัดอยู่ให้ได้เพียงลำพังด้วยตัวของเราเองครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเพิ่มเติมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่เห็นว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็จึงขอมาพูดคุยนำเสนอกับท่านผู้ฟังในเรื่อง โลกใบนี้ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์ เพียงแต่มันผิดที่ผิดทางก็เท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ ก็มีเรื่องเล่าชีวิตของชายคนหนึ่ง เขาได้เรียนมหาวิทยาลัยแต่ก็ยังไม่จบในระดับชั้นปริญญาเอก พ่อแม่ของเขาก็ได้ทำการจัดหาภรรยาให้ซึ่งก็ถือว่ามีความเหมาะสมกันอยู่ และเมื่อเขาได้แต่งงานแล้วเขาก็ได้สมัครเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถมใกล้บ้าน และก็ด้วยเพราะไม่มีประสบการณ์สอน สอนยังไม่ทันจะถึงอาทิตย์เขาก็ได้ถูกโห่ไล่จากเด็กนักเรียน เมื่อเขาได้กลับถึงบ้าน ผู้เป็นภรรยาก็ได้พูดในเชิงปลอบใจไปว่า แม้ว่าเราจะมีภูมิอยู่เต็มท้องบางคนเอาออกเป็น บางคนเขาก็เอาออกไม่เป็น คุณก็จะได้โศกเศร้าเสียใจมากไปเลย มันก็อาจจะมีงานที่เหมาะสมกว่านี้รอคุณอยู่ก็ได้ ต่อมาเขาก็ได้ไปทำงานรับจ้างแล้วก็ได้ถูกเฒ่าแก่ไล่กลับบ้าน ก็เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูจะชักช้ายืดยาดไปเสียหมด เมื่อเขาได้กลับถึงบ้านในครั้งนี้ผู้เป็นภรรยาก็ยังคงได้ปลอบใจเขาไปเหมือนเดิมว่า คุณก็อย่าเพิ่งคิดท้อใจไปเลยคนเรานี้มือไม้ช้าเร็วต่างกัน คนอื่นเขาก็ทำมาจะเป็นสิบสิบปีแล้ว คุณก็เรียนหนังสือมาตลอดจะให้ทำเร็วเหมือนกับคนอื่นได้ยังไงกัน แล้วเขาก็ได้ไปทำงานอีกหลายต่อหลายอย่างแต่ทว่าผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างกัน ทั้งตัวของเขาเองก็มักที่จะเลิกล้มกลางคันอยู่เสมอ และในทุกครั้งที่ได้เป็นเช่นนี้ผู้เป็นภรรยาของเขานั้นก็ยังคงคอยปลอบใจเขาอยู่เช่นเดิม ไม่เคยมีที่จะตำหนิหรือว่ากล่าวอะไรเลยแม้เพียงเล็กน้อย เวลาได้ล่วงเลยไปมาในบัดนี้เขาก็ได้อายุ30กว่าปีเข้าแล้ว แล้วก็ด้วยความสามารถด้านภาษาเขาก็เลยได้สมัครที่จะเป็นครูผู้ช่วยในโรงเรียนโสตศึกษาแห่งหนึ่ง กระทั่งในเวลาต่อมาพอสมควร เมื่อเขาได้มีประสบการณ์ในการสอนเขาก็ได้ออกมาเปิดโรงเรียนโสตศึกษาของตนเอง จากนั้นเขาก็ได้เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์จากผู้พิการหลายแห่งในเมืองต่างๆ และจากชายผู้ไม่เคยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มาจนถึงในบัดนี้เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีในระดับย่อมๆไปเสียแล้ว และอยู่มาในวันหนึ่งด้วยความสงสัยที่เขาก็ได้เก็บไว้ในใจมานาน เขาก็จึงได้ตัดสินใจที่จะถามกับภรรยาของเขาไปว่า แม้ว่าตัวของผมยังรู้สึกอับจนไร้หนทาง แล้วมันเพราะอะไรกันเหตุใดคุณจะได้มั่นใจในตัวผมนักหนา ผู้เป็นภรรยาเมื่อได้ยินสามีถามเช่นนั้น เธอก็ได้ยิ้มขึ้นเล็กน้อยที่มุมปาก พร้อมกับได้กล่าวให้คำตอบกับสามีในลักษณะของเชิงอุปมาไปว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่ที่ดินดี แต่หากว่าผืนดินนั้นมันไม่เหมาะกับการปลูกข้าวบาเล่ ก็ลองปลูกถั่ว และหากว่ามันไม่เหมาะกับการปลูกถั่ว ก็ลองหันมาปลูกแตง หากว่ามันยังไม่เหมาะกับการปลูกแตง ก็ลองปลูกต้นไม้ ดอกไม้ และอะไรต่อมิอะไรอื่นๆไปอีกเรื่อยๆ มันก็จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันจะเหมาะสมกับดินชนิดนี้ และเมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์ที่มันเหมาะกับดินนั้นแล้ว มันก็ย่อมที่จะเจริญงอกงาม และทำให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตกับมันได้อย่างเต็มที่ เมื่อผู้ที่เป็นสามี ได้ฟังภรรยาของตนพูดจบลงไปเช่นนั้น เขาก็ได้โผล่เข้ากอดผู้เป็นภรรยาของตน เขาไม่สามารถที่จะกลั้นความรู้สึกที่มีความปิติเช่นนั้นได้ เขาถึงกับได้หลั่งน้ำตาออกมา แล้วได้พูดกับผู้เป็นภรรยาไปว่า ผมขอขอบคุณกับความรัก ความอดทน และความเชื่อมั่นที่คุณมีต่อผม คุณก็คือเมล็ดพันธุ์ที่ทรงพลัง แข็งแกร่ง และทรหดอดทนมากที่สุดในชีวิตที่ผมได้เคยได้เจอ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้ลองพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีแล้ว ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า จริงๆแล้ว โลกใบนี้มันก็ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์หรอกครับ เพียงแต่ว่าส่วนที่เป็นประโยชน์ของเรานั้น มันก็อาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็เท่านั้นเองครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า คนที่ไม่รู้จักถนอมรักษา ต่อให้อยู่บนภูเขาเงินภูเขาทอง เขาก็จะไม่มีความสุข คนที่ไม่รู้จักให้อภัยใจกว้าง ต่อให้ผูกมิตรสหายไว้มากมาย สุดท้ายก็ต้องหลีกลี้หนีหายกันไป คนที่ไม่รู้จักสำนึกคุณ ต่อให้ยอดเยี่ยมมากความสามารถอย่างไร ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ไม่รู้ลงมือกระทำ ต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องอย่างไร ความฝันก็ไม่อาจจะสำเร็จเป็นจริงได้ คนที่ไม่รู้จักให้ความร่วมมือ ต่อให้สู้จนสุดชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะสำเร็จสู่ความยิ่งใหญ่ได้ คนที่ไม่รู้จักเก็บออม ต่อให้มีเงินทองมากมาย ก็ไม่อาจจะเป็นเศรษฐีได้ คนที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้จะร่ำรวยมากสักปานใด ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะมีความผาสุกในชีวิตได้ คนที่ไม่รู้จักดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ต่อให้เขาจะมียาดีมากมายสักแค่ไหน ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะอายุยืนได้ และที่สำคัญนั้น อย่าได้กลัวว่าการเรียนมันยาก แต่ที่ควรจะกลัวนั้นก็คือการไม่อยากที่จะเรียน อย่าไปกลัวสายตาของคนอื่น แต่ที่ควรจะกลัวนั้นก็คือตนเองไม่รักดี อย่าได้กลัวว่าเราจะไม่มีเงิน แต่ที่เราควรจะกลัวนั้น ก็คือเมื่อมีมาแล้วไม่รู้จักจัดการกับวิธีการใช้ แล้วก็กลายเป็นทาสของเงินอีกต่างหาก ก็ขอให้จงได้ใช้สตางค์อย่างมีสติ อย่าได้สิ้นสติเพราะสตางค์ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังล้มลุกคลุกคลาน ผู้ที่กำลังท้อแท้ ก็ขอให้ได้ต่อสู้ต่อไป มันก็จะต้องมีสักวันที่มันจะเป็นวันของเราครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง กอดและบอกรักตนเองในวันที่รู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้ากับชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่ามีวันใดวันหนึ่ง ที่เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายที่มันได้ถาโถมเข้ามาในชีวิต อย่างที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่ความว่างเปล่า ไม่ว่าจะมองไปในทิศทางใดก็ไร้ซึ่งคนที่จะเป็นที่พึ่งพิง และถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหานั้นมันจะหนักหนามากสักเท่าไหร่ ก็ยังจะมีคนอีกคนหนึ่งครับ ที่จะคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ คนที่จะอยู่กับเราเรื่อยไป และสามารถจะช่วยเราได้จริงๆ แท้จริงแล้วคนคนนั้นก็คือตัวของเรานี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะเรียนรู้ที่จะรู้จักกอดตนเอง รู้จักที่จะบอกรักกับตัวเอง ก็จึงจะได้มีกำลังใจ ในทุกปัญหาของชีวิตเรานั้น มันก็ไม่มีทางที่จะมืดมนไปเสียซะทุกเรื่องหรอกนะครับ เพียงแค่ว่าเราเองที่อาจจะคิดว่าปัญหานั้นมันไม่มีทางออก แต่ทว่าจริงๆแล้ว เราก็อาจที่จะเลือกที่จะไม่พยายามเสียมากกว่า ก็ขอให้เราได้คิดไว้ว่าในทุกๆปัญหานั้น มันก็ย่อมจะมีทางออกของมันเสมอนั่นแหละครับ แต่ทว่าคนส่วนใหญ่นี้ก็เลือกที่จะหนีปัญหามากกว่าที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตนเอง ทุกๆอุปสรรคปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ต่อให้มันจะแย่หรือต่อให้มันจะแก้ยากมากสักเพียงใด แต่ทว่าปัญหานั้นๆมันก็มีทางแก้ของมันอยู่เสมอครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับและแก้ไขมันให้ถูกต้องหรือเปล่าก็เพียงเท่านั้น ก็จึงไม่ควรที่จะพยายามที่จะหนีปัญหาหรือไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหานั้น ก็หากว่าตัวของเราเองที่เป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมา เราก็ต้องจัดการกับมันและแก้ไขกับมันด้วยตัวของเราเองครับ ไม่อย่างนั้นแล้วปัญหาต่างๆที่เราได้ก่อขึ้น มันก็จะตามตัวเราไปตลอด ต่อให้เราจะหนีไปยังไง มันก็ไม่มีวันที่จะหนีพ้นไปได้จริงๆ จนกว่าเรานี้จะแก้ไขมันได้สำเร็จครับ ก็หากว่าชีวิตของเรานั้นจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง ความเสียใจ ก็หากว่าเราต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่ง คนที่จะคอยให้อ้อมกอดอันอบอุ่น ก็นับเป็นเรื่องที่สุดวิเศษครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าอ้อมกอดจากคนพิเศษมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่ก็อยากเพียงจะเตือนให้เราท่านทุกคนไม่หลงลืมไปว่า จริงๆแล้ว เราก็ยังมีอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นที่เข้าใจเราอยู่เสมอ ที่อยู่ใกล้ตัวเราเอง มันก็คืออ้อมกอดที่มาจากความห่วงใยเราอย่างแท้จริง มันก็คืออ้อมกอดจากตัวเราเอง อ้อมกอดในการรักตัวเอง และนั่นแหละครับ ก็คืออ้อมกอดที่สุดแสนจะวิเศษที่เราสามารถจะหาได้ตลอดเวลา ในทุกๆขณะที่เรามีความต้องการ ก็ในวันใดที่เรารู้สึกเหงา รู้สึกแย่ ไม่เจอกับทางออกในอุปสรรคปัญหาต่างๆ ก่อนที่เราจะมองหาอ้อมกอดจากใครสักคนหนึ่ง ก็ขอให้จงได้หันมาให้กำลังใจกับตนเอง ด้วยการกอดกับตนเอง แล้วก็พูดกับตัวเองว่า คนเรานี้ก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียกันทุกๆคน คนทำผิดพลาดได้มันก็เป็นเรื่องปกติ ก็ขอให้ได้จำไว้ว่าการเพิ่มความสุขให้กับตัวของเราเอง สามารถที่จะเพิ่มได้อย่างแท้จริง และมีความยั่งยืนนั้น ก็คือตัวของเราเอง เพิ่มให้กับตัวเราเองนี่แหละครับ เพราะต่อให้จะมีคนมาคอยกอด มาคอยให้กำลังใจเรามากสักแค่ไหน ก็หากว่าใจของเรานั้นก็ยังคงสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองไม่ได้ เมื่อในตอนที่คนมาอยู่ให้กำลังใจกับเรานั้นได้กลับไปแล้ว เราก็จะกลับไปเศร้าโศกอีกอยู่ดี ฉะนั้นแล้วพลังใจอันเข้มแข็งที่เราสามารถจะสร้างได้เองต่างหากที่จะอยู่กับเราตลอดไป และมีความยั่งยืนมากกว่า ก็ขอให้อ้อมกอดของตัวเราเองนี้ สร้างพลังบวกให้กับชีวิต มันสร้างพลังใจให้กับตนเอง ซึ่งมันก็สามารถจะทำได้หลากหลายวิธี ผมก็จึงขออนุญาตมาแนะนำให้ได้ลองพิจารณาดู ก็มีด้วยกันหลากหลายข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ก็คือการมองโลกในแง่ดีไว้เสมอ ก็ถ้าหากว่าเรานั้นได้คิดถึงเรื่องต่างๆ ในมุมมองที่มันเป็นแง่ดีอยู่เสมอ มันก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นก็มีพลัง หัวใจก็จะมีความเบิกบาน มีความสุขอยู่ตลอด และตามกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น ก็ได้บอกเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆนั้นมันก็จะดึงดูด สิ่งที่มีความเหมือนกันเข้ามาหาตัวมันเอง ฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้คิดถึงแต่เรื่องที่มันดีๆ คิดที่จะทำแต่ในสิ่งที่มันดีๆ คนที่ดีๆ เรื่องที่มันดีๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ ข้อที่2ทบทวนถึงเรื่องราวดีๆ ที่เราได้เคยผ่านมาแล้ว ก็เมื่อใดที่เราได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันผิดหวัง จนกระทั่งมองไม่เห็นสิ่งดีๆอะไรเลยในชีวิต ก็ขอให้ได้ลองมองย้อนคิดถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดีๆ ที่มันได้เคยเกิดขึ้นแล้ว หรือก็อาจจะเป็นความสำเร็จในชีวิต ที่เราเคยได้ผ่านได้เคยสัมผัสกับมันมาแล้ว มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยปลุกพลังความมั่นใจในตนเองได้ว่า เราก็มีดี เราก็เคยได้ประสบกับความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกับคนอื่นๆเขาเช่นกันครับ ข้อที่3รักในความเป็นตัวเอง ก็ขอให้เรานั้นได้พูดกับตัวเองไว้ว่า คนเราก็ย่อมจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทุกคน ก็เช่นเดียวกับตัวของเราเองครับ ก็ถึงแม้ว่าจะมีข้อด้อยอยู่บ้าง แต่เราก็ย่อมที่จะมีข้อดีในตัวของเราเองอยู่เสมอเช่นกัน และถึงแม้ว่าเราจะทำพลาดไปบ้าง ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรเลย จริงไหมล่ะครับ ก็ขอแค่เรานั้นตั้งใจทำในทุกวันนี้ให้มันดีที่สุด เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ